สวัสดีครับพี่สมใจพี่สมใจขายอะไรอ่ะ
ค่ะ เกี๊ยวปลาทรงเครื่องค่ะ
เกี๊ยวปลาทรงเครื่อง
ก็มีเกี๊ยวปลาเนื้อปลาแล้วลูกชิ้นกุ้งแล้วก็กุ้งทอด
เกี๊ยวปลาอยู่ไหน
เกี๊ยวปลาอยู่นี่จ้า
อ้าวครอบไว้นี่เห็นนี่หนูคุณผู้ชมนี่เกี๊ยวปลาเนื้อปลาเนื้อปลาอะไรครับเนี่ย
ตัวไหนเนื้อน้ำปลาเก๋าค่ะ
เนื้อปลาเก๋าแล้วก็
แล้วปลาเก๋าลอกหนังลูกชิ้นกุ้ง
เออทำเองป่ะ
อ่า ไม่ได้ทำเองหรอกไปร้านประจำ
เราประจำแต่ปลานี่สั่งมาประจำ
ใช่
ขายดีไหมเนี่ย
ส่วนมากลูกค้าประจำนะ
เหรอฮะ
คนที่ทานแล้วก็กลับมาทานอีก
ขายชามนึงแพงไหม
มีถ้าก๋วยเตี๋ยวห้าสิบบาทค่ะ
อ่าเดี๋ยวห้าสิบ
ถ้าทรงเครื่องจะหกสิบ
กุ้งทอดนี่ทำอะไร
กุ้งทอดก็ใส่กับเกี๊ยวปลาทรงเครื่องกับก๋วยเตี๋ยว
สุดชลบุรีระยองจะมีแบบใส่ท็อปปิ้งเป็นกุ้งทอด
ใช่ ใช่
เออนี่ผมเคยกินคุณผู้ชม
แต่เราจะเน้นกุ้งตัวใหญ่นิดนึง
เอาสูตรมาจากไหนอ่ะ
ทางเกี๊ยวเราทางระยองแต่สูตรน้ำเราจะออกแต้จิ๋วจีนแต้จิ๋วก็คือว่าสามเหม็น
อ่า อ่า อ๋อ สามเหม็นเหม็นคืออะไร
ต้นหอม
ต้นหอมเหม็นหนึ่ง
หัวหอม
หัวหอม
กระเทียม
เหม็นเหรอผมว่าบางคนชอบไม่แล้วแต่ชอบไม่ชอบนะ
ก็มันสูตรเขาสูตรขำๆสูตรสูตร
อ๋อเคยง่ายสามเกลือ
ค่ะต้มด้วยเล้งอะค่ะ
ต้มด้วยเล้งอ่ะลองดู
ต้มด้วยเนื้อเล้งกระดูกเล้ง แล้วก็จะจะจะหวานจะใช้เท้ากับ อะไรนะแครอทใช่
แครอท อืมเดี๋ยวลองให้พี่ก็ทำมาชามดูนะลองดูนะถั่วงอกนะมีตำลึงกับถั่วงอกนะใส่ลงไปอ่านี่ครับ
ถั่วงอกจ้า
ลองดูลองดูครับผู้ชมนะครับมีเนื้อปลาเก๋าเนื้อปลาเก๋านี่แพงนะ
ไม่คาวนะจะลอกหนังออก
อ๋อ
ค่ะ
เกี๊ยวปลาอีกไม่ใช่กุ้งนะผมพูดผิดเกี๊ยวปลาอันนี้ปลาหมดเลยมีอย่างเดียวท็อปปิ้งก็คือกุ้งทอด ท่านผู้ชม นะครับ นี่เห็นแล้วเนี่ยใส่มาแล้วหนึ่งชาม ปุ๊บ
อันนี้จะเป็นทรงเครื่องนะคะ
อันนี้ทรงเครื่อง
ค่ะ
ชามนี้เท่าไหร่ครับ
หกสิบบาทค่ะ
หกสิบบาทคุณผู้ชมโอ้โหดูน่าทานมากเลย
เชิญได้นะคะตรงร้านเกี๊ยวปลาทรงเครื่องตรงยุทธการยี่สิบห้าค่ะ
ครับผม
รับประกันว่าอร่อย
ครับเปิดปิดวันไหนเปิด
เปิดสิบโมงค่ะ
ปิดกี่โมงครับ
ถึงทุ่มครึ่ง
ทุ่มครึ่งครับหยุดวันไหนครับ
หยุดวันอาทิตย์วันเดียวค่ะ
หยุดวันอาทิตย์วันเดียวคุณผู้ชมครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่สมใจที่ให้มาชิมของอร่อยบนถนนเส้นนี้นะครับเดี๋ยวลองชิมดูว่าจะขนาดไหนขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับนี่ทำมาแล้วครับสูตรนี้สูตรระยองนะคุณผู้ชมนะ แต่จริงๆแล้วผมมองว่าผมเคยไปกินที่ชลบุรีนะเขามีท็อปปิ้งแบบกุ้งเงี้ยไม่ธรรมดาราคาไม่แพงด้วยห้าสิบหกสิบมีก๋วยเตี๋ยวมีอะไรต่ออะไรมีเกาเหลาปลามีทุกสิ่งทุกอย่างแต่ที่สำคัญปลาใช้ปลาเก๋าด้วยเดี๋ยวลองชิมดูครับ เนื้อปลาเขาบอกไม่คาวด้วยอ่ะผมลอง ดูน่าทานนะอ่ะผมชิมเกี๊ยวหน่อย เดี๋ยวลองชิมน้ำคุณผู้ชม น้ำจะออกหวานๆหน่อยๆคุณผู้ชม แม่เสียดายน้ำติดหวานถ้ารสหวานทั้งนี้จะโอเคเลยนะแต่ก็แล้วแต่ความชื่นชอบสามารถปรุงได้ มีเครื่องปรุงให้ปรุงเด้งๆเลยเนื้อปลาปลาเก๋า นี่ เกี๊ยวกุ้งเกี๊ยวปลา ถือว่า อร่อย ผ่านเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับแต่ราคาเนี่ยบอกเลยโดนใจมากหกสิบบาท เนื้อปลาต้อง สามสี่ ชิ้นคุณผู้ชมเยอะมาก โอ้นี่เต็มชามเลยหกสิบบาท พี่สมใจแกมาจากระยอง ข้างๆร้านทุเรียนกับพี่น้องแก หมอนทองเกรดเอ โลสองร้อยกว่าโอ้โหเห็นแล้วตกใจช่วงนี้ช่วงหน้าทุเรียนเนี่ยนะอากาศร้อนๆวันนี้ผมต้องขอบคุณบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์นะมากินของอร่อยนะครับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวปลาทรงเครื่องของพี่สมใจบอกเลยว่าทีเด็ดกับอีซูดีแม็กเหนือลิมิตพิชิตโลกครับ สำหรับคุณผู้ชมดูรายการเราแล้วนะครับทางอมรินทร์ tv เอช ดี ช่องสามสิบสี่นะเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทุกวันพฤหัสดูไม่ทันคุณผู้ชม on air มาแล้วเนี่ยดูย้อนหลังได้เลยมีทั้ง YouTube มีทั้ง Facebook มีทั้ง TikTok พิมพ์คำว่า Car on tv นะครับดูแล้วเนี่ยถ้าชื่นชอบไม่ชื่นชอบหรือจะติชมรายการนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานนำเสนอเรื่องราวดีๆมาเสิร์ฟคุณผู้ชมถึงหน้าจอครับแต่วันนี้ถือว่าอร่อยมากครับต้องยกนิ้วให้ครับ